สู่รายการ100เรื่องของในหลวงที่คนไทยไม่รู้แต่ว่าคุณลุงสนามหลวงนะคะไม่รู้ไปซ่อนอยู่ตรงไหนนะคะรู้ไปหมดเลยนะคะเสียทุกเรื่องนะคะแล้วก็พี่น้องก็เฝ้ารอคอยนะคะที่จะได้รู้เรื่องราวอีกมากมายที่ถูกปิดกั้นในประเทศไทยนะคะก็ขอเชิญทุกท่านนะคะล้อมวงเข้ามานะคะนั่งประชุมพร้อมกันนะคะวันนี้ค่ะ วันอังคารที่28มิถุนายนพ.ศ. 2559 นะคะตามเวลาประเทศไทยก็เป็นช่วงใกล้จะ 2 ทุ่มแล้วนะคะต้องขออภัยนะคะวันนี้ดิฉันเลทเองนะคะเตรียมตัวยังไม่พร้อมนะคะเมื่อกี้นี้ได้จัดรายการพิเศษนะคะเพื่อที่จะได้แสดงความคารวะไปยังคณาจารย์นะคะนักวิชาการอิสระที่ท่านมารวมตัวกันนะคะหลายร้อยท่านนะคะที่ฉันเชื่อว่าขณะนี้ก็ 300-400 นะคะที่ ร่วมกันเป็นเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองนะคะเรียกร้องให้ปล่อยตัว7นักโทษประชามติโดยทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขค่ะก็เลยทำให้วันนี้รายการเลทมาสักนิดหนึ่งนะคะพี่น้องก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะที่ขณะนี้อยู่กันนะคะตามห้องประชุมต่างๆนะคะก็มีได้แก่ห้องนี้นะคะก็คือสถานี Bamboo Network ค่ะนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันนั้นเราได้ถ่ายทอดเสียงจาก Bamboo Network ไปยังสถานี Media Force นะคะและที่ถ่ายทอดตรงอีกเช่นเดียวกันนะคะเสียงใสชัดแจ่มเลยนะคะด้วยระบบสตูดิโอมิกเซอร์นะคะแบบมืออาชีพนะคะนั่นก็คือ FAIYEN Channel นะคะพี่น้องประชุมพร้อมกันตรงไหนนะคะเอาเลยนะคะอยู่ตรงที่พี่น้องสะดวกนะคะแล้วก็สำหรับ Democracy Thai Radio นะคะบนแอปพลิเคชัน TuneIn นั้นเชื่อว่าคุณ Michael David นะคะถ้าท่านกำลังถ่ายทอดออกไปนะคะท่านก็อาจจะแวะเข้ามาแจ้งข่าวนะคะแต่ว่าพี่น้องลองแวะเข้าไปดูนะคะถ้าท่านใดเข้าทาง YouTube แล้วรู้สึกว่าติดขัดนะคะลองแวะไปดูที่ Democracy Thai Radio บนแอปพลิเคชัน TuneIn ค่ะนะคะแล้วก็ถ้ามีสถานีอื่นใดนะคะร่วมถ่ายทอดสดกับพวกเรานะคะก็เข้ามาแจ้งข่าวในห้องแชทนะคะช่วงพักเวลาคุณลุงพักนะคะเดี๋ยวดิฉันจะได้แจ้งข่าวนะคะนี่คือพลังการสื่อสารของพวกเราประชาชนค่ะนะคะวันนี้หัวข้อทหารโจรรักษาพระองค์นะคะ ไม่แน่ใจนะรักษาพระองค์หรือว่ารักษาพระศพก็ไม่รู้เอาละค่ะคุณลุงคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีอาจารย์หวานและท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ เราตั้งหัวข้อว่า ทหารโจรรักษาพระองค์ พระองค์นี่ก็ไม่รู้ว่าท่านสวรรคตไปแล้วหรือยังนะ ด้วยความเป็นห่วง นะ คือ จะเรียกว่าทหารคงไม่ใช่จะเรียกว่าโจรมันก็แย่กว่าโจรนะ ต้องขออภัยบรรดาโจรทั้งหลายแหล่ด้วยนะครับ คือโจรมันยังลงทุนนะซื้อปืนมาเอง ไอ้ทหารโจรนี่ไม่ได้ลงทุนเลยครับ ปืนก็ของเรา อะไรซื้อมาโกงแท้ๆเลย
ค่ะ
GT 200โลหงโลเหาะเนี่ยนะ แล้วเสร็จแล้วยังมารังแกลูกหลานเราอีกเนี่ยบอยบอกให้วิ่งรอบสนามเนี่ย5 รอบ3 รอบก็ตายแล้วครับ เพราะฉะนั้น มันบังคับกะเกณฑ์ให้ไปเป็นทหารเพื่อรับใช้มันน่ะ เพื่อไปเป็นทหารโจรรักษาพระองค์ ให้ฟังแต่คำสั่งครับไม่ต้องคิด วันนี้ผมดูข่าวแปลกมากนะ บรรดาพวกเรียกร้องประชาธิปไตยเข้าไปที่หน้าเรือนจำครับไปปล่อยลูกโป่ง ตำรวจเข้ามายึดโทรศัพท์ยึดนู่นยึดนี่ โดยอ้างข้างๆคูๆอ่ะ เดี๋ยวนี้ตำรวจก็เป็นโจรไปด้วยนะครับปกติตำรวจจะต้องเคารพกฎหมาย เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ตำรวจไทยไม่ใช่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นผู้พิทักษ์ทรราชทรชน มันจะกลัวอะไรกันนักกันหนา ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งและขอสนับสนุนให้กำลังใจครับนักวิชาการ292ท่านในนามเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง เราเป็นประเทศไทยในยุคนี้นะครับไม่ใช่ยุคป่าเถื่อนไม่ใช่ ยุคโบราณโบราณมนุษย์กินคนเนี่ย เราอยู่ในโลกเราเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ เราให้สัตยาบันต่อองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ สัตยาบันคืออะไรครับคือข้อตกลงอ่ะ ข้อตกลงกับเขาว่าเราจะ รักษาไว้ปกป้องหวงแหน ซึ่งสิทธิมนุษยชนกับความเสมอภาคการแสดงออกทางความคิดเห็น ตอนนี้มันแปลกอ้างไอ้คำสั่งอะไรก็ไม่รู้ คำสั่งโจรกบฏเนี่ย โจรมาปล้นประเทศอ้างคำสั่งโจรอ้างกฎหมายอ้างเป็นตุเป็นตะ เมื่อวานนี้ไอ้หัวหน้าโจรคนหนึ่งที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา นักข่าวไปถามว่านายกอังกฤษ ท่านให้ลงประชามติออกไม่ออกปรากฏว่าออกใช่ไหมนายกท่านไม่ให้ออก ออกจากประชาคมยุโรปครับ นายกอังกฤษต้องลาออก ก็ไปถามประยุทธ์ ผมเรียนตรงๆประยุทธ์ไม่ใช่นายกนะ ประยุทธ์คือโจรปล้นอำนาจประชาชนไม่ใช่นายกครับ ไปเรียกนายกให้มันเป็นเสนียดปากเปล่าๆมันก็ตอบดีนะครับ ผมไม่ออก ยังไงกูก็ไม่ออก มันบอกว่ามันเนี่ย ไม่เหมือนนายกอังกฤษครับก็ไม่เหมือนครับมึงไม่ได้เหมือนนะไม่คล้ายเลย คนละเรื่องเลยครับคนละไฟล่ำ ไอ้มึงมาเดรัจฉานเนี่ย คนไม่ได้เลือกมึงมาบอกประเทศอื่นไม่ได้มีปัญหาอย่างเรา ประชาธิปไตยที่ไหนครับที่มันไม่มีความขัดแย้งมีไหมครับ หรือมึงเอาเกาหลีเหนือ มันบอกว่า ประเทศอื่นไม่เหมือนอย่างเราใช่ครับ ประเทศอื่นไม่เหมือนอย่างเราเพราะประเทศอื่นเขาเคารพประชาชน เขามีกฎกติกาครับแพ้ก็คือแพ้แพ้ก็ปรับปรุงตัวใหม่ครับ ไม่ใช่แพ้แล้วผ่านแพ้ไม่รู้จักแพ้ ประเทศอื่นไม่เหมือนประเทศไทยเพราะประเทศอื่นเขามีกฎกติกาเขาเคารพกฎกติกาแพ้คือแพ้ แพ้ไปปรับปรุงตัวใหม่ เพื่อเอาใจประชาชนครับ เมื่อประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับคุณเมื่อไหร่คุณก็ชนะ อันนี้คือการแข่งขันในหลักประชาธิปไตย ไอ้นี่บอกว่ายังไงผมก็ไม่ลาออกก็จริงครับมึงไม่ต้องออกหรอกกูจะไล่มึงออกเอง และถ้าไอ้สุนัขตัวนี้ที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาออกต้องออกทั้งเจ้าของคอกด้วยนะครับ ไอ้ที่พลเอกเปรมว่าเป็นเจ้าของคอกม้ามึงต้องออกไปกับมันด้วยนะ ออกแต่หมาตัวเดียวไม่คุ้มครับมันยังมีหมาหลายตัวมีหมาที่ชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณ หมาที่ชื่อสุจุลานนท์หมาที่ชื่อสารพัด เข้าคิวครับอีกเยอะเลย ทั้งบุรพาพยัคฆ์ทั้งวงเทวันทั้งไอ้หมวกแดง เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มีการเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักศึกษา และให้มีการลงออกเสียงประชามติอย่างเสรี ให้ปล่อยตัวโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องขอประกันครับ อันนี้แหละครับคือข้อเรียกร้องที่ถูกต้องคือไม่ต้องประกัน เราไปเจ้าของบ้านมึงมาปล้นบ้านทำไมกูต้องขอประกันด้วย ทำไมต้องฟังไอ้ศาลแบบนี้ด้วย ศาลที่รองรับการปล้นอำนาจไม่ต้องไปยอมรับครับ ขอโทษตอนนี้นะผมเห็นด้วยกับหลายๆคนนะที่โดนคดีนะหนีได้ก็หนีครับ ไม่ต้องไปรับอำนาจไปทั้งนั้น ในเมื่อมึงปล้นอำนาจประชาชนมึงทำให้ประเทศชิบหายวายวอดเสื่อมเสียขนาดนี้แล้วมึงไม่ผิด แล้วจะมีใครผิดในประเทศนี้มีใครผิด ทำชั่วช้า สามานขนาดนั้นนะยังไม่ผิด ยังมีหน้ามาแถลงข่าวให้เราทนฟังทุกวันทุกวันทุกเย็นเนี่ย แล้วมาอ้างกฎหมายเนี่ย ผมถามว่าคนไทยยังมีสติปัญญาดีอยู่หรือเสียสติไปเหรอครับ ไอ้เรื่องที่มันผิดปกติทั่วโลกไม่ยอมรับ แล้วทำไมเราต้องยอมรับด้วย ทำไมเราต้องก้ำกลืนทำไมเราต้องยอมจำทนกับมันเพื่ออะไรครับ เกรงใจพระเจ้าอยู่หัวเหรอ <laughs> พระเจ้าอยู่หัวไม่เคยเกรงใจเราไหม ประชาชนเดือดร้อนขนาดนี้ เคยโผล่หัวออกมาทำอะไรไหมครับเนี่ย เวลาต่างประเทศเขาแผ่นดินไหวยิงกันตายเนี่ย มีพระราชสารแสดงความเสียใจ แล้วทุกวันนี้ประชาชนไทยเนี่ย ถูกดูถูกรังแกเหมือนหมูเหมือนหมาเนี่ย หายหัวกันไปไหนหมด เราจะมีสถาบันระยำอย่างนี้เอาไว้ทำไมครับ ในเมื่อมันไม่ปกป้องสิทธิภาพของเราแต่มันไปปกป้องคนผิด ไปรับรองอำนาจให้โจรปล้นอำนาจเนี่ย สมัย 14 ตุลา 2516 จับ 13 คนครับเลย13 กบฏ ข้อเรียกร้องก็อย่างนี้ครับปล่อยโดยไม่มีเงื่อนไขเราไม่ได้ขอประกันนะปล่อยโดยไม่มีเงื่อนไขอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ทุกคดีนะผมหมายถึงรวมถึง112ด้วยนะต้องปล่อยอย่างไม่มีเงื่อนไข ถ้ากษัตริย์ยังทำตัวชั่วช้าขนาดนี้เนี่ยทำตัวเป็นทรราชเนี่ย คุณจะมีไว้ทำไม คุณจะมีกฎหมายปกป้องไว้ทำไมผมถาม ไปปกป้องคนที่ทำลายประเทศทำลายประชาชน ทำลายผลประโยชน์ ทำลายอนาคตลูกหลานเนี่ยด้วยกฎหมายเฮงซวย112เนี่ย คุณจะมีไปทำไมแล้วคุณจะกลัวมันทำไมผมถาม ไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้ มันไม่ใช่เพิ่งมามีวันนี้นะครับ มันมีมานานแล้ว อย่างที่เราจะคุยกันในวันนี้ ทหารโจรรักษาพระองค์ มันก็รักษาแบบโจรแล้วครับ ทุกวันนี้ก็เริ่มมีเสียงเรียกร้องแล้วนะครับจากหลายๆคนเนี่ย จากบรรดาท่านที่ไม่เคยเรียกร้องประชาธิปไตยเท่าไหร่เลยนะ ชักจะเรียกร้อง ชักจะส่งสัญญาณ ชักจะไม่เอาคสช.แล้วนะครับคสช.มันคงจะสกปรกมาก จนเป็นที่ระคายเคืองเบื้องยุคลบาทหรือเปล่าเนี่ย ก็เรียกร้องกันไปครับสนับสนุนครับ เรียกร้องสิ่งที่มันถูกต้องชอบธรรมแม้จะเล็กจะน้อยก็ยังดี แต่อย่าลืมนะครับว่าคสช.มันมาจากไหนคสช.มันมาจากการรับรองของใคร ใครสนับสนุนการล้มล้างการปกครองมาโดยตลอดรัชกาลเนี่ย70 ปีเนี่ย ใครครับ ใครที่อยู่ทั้งเบื้องหลังอยู่เบื้องหน้าเบื้องบนอยู่ทุกเบื้องแล้วครับ ใครที่เป็นต้นตอครับ ใครที่เป็นเจ้าของคอกสุนัขบ้าคอกนี้ เราจะกำจัดเฉพาะสุนัขบ้าตัวใดตัวหนึ่งมันก็ยังมีอีกเยอะ เป็นร้อยเป็นพันแล้วครับไม่หมดไม่สิ้น เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดต้นตอครับ จะโค่นต้นไม้ใหญ่ต้องขุดรากถอนโคนจะไปตัดกิ่งตัดใบ มันก็ยิ่งโตเข้าไปใหญ่มันก็เปลี่ยนกิ่งเปลี่ยนใบไปเรื่อยแหละครับ เพราะฉะนั้น จะแก้ปัญหา ต้องแก้ที่ต้นเหตุ เพราะในการแก้ปัญหาในการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งมันต้องลงทุน บางทีต้องเสียเลือดเสียเนื้อสูญเสียอิสรภาพ ต้องให้มันคุ้มครับ อย่าให้มันกลับมาอีก
จะให้ได้ไหมมนทีให้ได้ชูธงของเราก้าวปรีพาไป อานิสงส์มียังอยู่คงเธอจะยืนตรงลองสู้ดูไหม เลือดของผู้พลีชีพจะอาบน้องบนถนนแดงกากา เธอได้ยินผู้คนร้องไหมร้องเพลงนั้นไงเพลงคนฟังโกรธนี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้วเมื่อหัวใจเต้นระรัวเสียงสะท้อนจังหวะกลองระรัวกองและชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นมาอย่างรุ่งรุ่งวัน